ครับสวัสดีครับนี่ครับติดตั้งกับ Honda ครับ Giorno Plus แล้วก็วันนี้ติดตั้ง 1 2 3 4 รายการครับไฟหรี่เลี้ยวหน้า1ครับ หลังครับ2ครับก็สวิตช์ไฟ pass สวิตช์ไฟ pass สูงนะครับ pass ไฟสูงได้นะครับแล้วก็สวิตช์ไฟผ่าหมากครับรายการที่4ครับก็ครับเปลี่ยนแทนของเดิมไปเลยครับตรงรุ่นนะครับก็ถอดของเก่าออกใส่ของใหม่เป็นชุดปลั๊กครับเสียบเข้ากับตัวรถได้เลยครับไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับก็การใช้งานก็ดันมาด้านซ้ายนะครับง่ายๆครับ ก็สถานะหน้าจอเรือนไมล์ก็แสดงครบทุกอย่างนะครับ ก็ดันกลับไปที่เดิมเพราะด้านขวาคือการปิดนะครับ ไฟกับฟ้าภาคก็จะดับไปนะครับ ต่อไปมาดูด้านซ้ายตรงนี้สวิตช์ไฟ pass สูงนะครับจะมี step ไฟสูงกดตรงได้นะครับ สังเกตแสงที่กำแพงนะครับ อันนี้ดันสุดเป็นไฟสูงติดค้างครับ ดันกลับเป็นไฟต่ำครับ step แรกแล้วก็ดันกดได้อีก step หนึ่งเป็นไฟ pass สูงนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกครับ แสงกำแพงที่กระพริบ นะครับ สถานะหน้าจอก็แสดงอยู่นะครับ ก็ในตัวต่อมาไฟหรี่เลี้ยวนะครับก็ของเดิมจะไม่มีไฟหรี่ในตัวไฟเลี้ยวอันนี้เราทำเป็นวงจรแล้วก็เปลี่ยนเป็นหลอด LED นะครับก็อันนี้ลูกค้าเลือกด้านหน้าเป็นสีขาวนะครับสีเดียวกับไฟหน้ารถครับก็ข้างหน้าก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับก็เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวก็จะกระพริบเปลี่ยนเป็นสีส้มได้นะครับ ก็ step ไฟเลี้ยวการกระพริบก็เลือกได้ครับว่าอยากได้เท่าเดิมหรือว่าเร็วกว่าเดิมอันนี้เร็วกว่าเดิมนิดนึงครับเมื่อทำการปิดไฟเลี้ยวก็จะ เปลี่ยนเป็นไฟหรี่สีขาวเหมือนเดิมครับเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็ เพิ่มการมองเห็นมิติตัวรถด้านหน้าชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ โอเคเรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ อันนี้ด้านหลังลูกค้าก็เลือกเป็นสีขาวเหมือนกันครับ ก็ไฟท้ายดูใหญ่ดูเต็มครับกลางคืนมองเห็นชัดครับ แจ่มๆเลยครับเมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวก็เหมือนกันครับก็จะพลิบเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้ใต้คลิปจะมีช่องทางการติดต่อให้ครับทั้ง LINE แอดและ Facebook ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ